เอ้าล่ะครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับ Roblox นะครับ บอกเลยว่าเรานั้นจะมาป่วนป่วนกับคนอีกแล้วครับ มีใครอยู่ไหมครับ เออ นี่ไงโรงรถ เอาเข้าบ่อได ไหนขอลองวับก่อน แต่งตัวไปสกิบีดี้ ไร้สาระ เดี๋ยวนี้เขาไม่ทำกันแล้ว โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แก๊งสองตัวนี้ สกิบี้ มีแค่เขียนแค่นี้เอง โอ้ ไปทาง มองลับมองลับ ลงไปมองลับเลย เหมือนเขาน่าจะมีคอนเสิร์ตอยู่ตีกลองเสียงอย่างดังเลย ข้างบน เอา ออกบ่อได้ โอ้โหเขาเปิดแล้วก็ไปแล้วครับ ปล้นบ้าน ไปเลยครับ เสร็จแล้วก็หนี ใช้ถุงไม่ได้แต่ก็ได้เงินครับอืม ฟรีฟรี นี่อวดเลยว่าเรารวยโอ้โหปืนเหรอ เอาระเบิดไปกินซะหน่อย โอ้โหถือขวาน ถือขวานมาเลย โอ้โห เขาเสกบ้านมาแล้ว บอกเลยให้ปล้นอย่างโหด อ้าวลบบ้าน ลบบ้านออก สงสัยเจออนาตาเป็ดตัวโหดผม บอกเลยว่าตัวอนาตาเป็ดเป็นตัวที่วุ่นวายที่สุด และในที่เนี้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ใครมาทำโรงแรมไว้เนี่ย มันมีการแบนไหมเนี่ย เอา ไม่มีคนอยู่ เจ้าของก็ไม่อยู่ เราจะแอบ อันเนี้ยครับ เสกของในกล่องพ็อปก่อน อัน กล่องพ็อป บะมันจะได้ดูเหมือนบ้านไฟไหม้ไง ทำไปเรื่อยๆเลย จะลง บ้านโดนเผาแล้ว กลับมามันจะได้บอกว่า โอ้ใครมาทำร้านเนี่ย อันนี้มันกดอะไรนะไม่รู้นะสิ โอ้โห ร้านจะไหม้ไหมเนี่ย เออเอาเหมือนเดิมเลยอนาตาเป็ดตัวชั่วไม่ได้ไม่ใช่ตัวดี โอ้โห ลบโรงแรมทิ้งเลย เฮ้ย คอนเสิร์ต ไม่ไม่อยากปล้นคอนเสิร์ตว่ะ รู้แล้ววิธีปล้นยังไงแบบไม่ต้องให้โดนแบน นี่ไงตู้เซฟ โอเค วางป่วนเต็มเลย แล้วก็กดระเบิด ตัวเดียวเอง
เอ้ยนอนแนวไหนนี่
ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็ ให้แต่งตัวเฮ้ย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 ตัวละคร ผมก็มีเหมือนกันนะ เออผมก็มี นี่ ตัวจริง นี่ผมก็มีครับตัวละคร มัน บอกเลยว่าผมมี จะมีก็ช่าง จะมีก็ช่างแต่อยากระเบิดมากกว่า <laughs> อะ ตัวนั้น ของเราดีกว่าอีก เอาตัวแบบนี้ โอเค มีอีกตัวหนึ่งครับ ทำไมผมได้มาเยอะจังเนี่ย เกิดเหตุฉุกเฉินบนเครื่องบิน ว่าแล้วไปกดปุ่มฉุกเฉิน เนี่ยครับที่ผมบอกไปตั้งแต่ อี พี สี่ อีกคนยังไม่เข้าใจกันแต่ตอนนี้ผมเปิดเผยแล้วครับ เนี่ยอยู่แถวนั้นน่ะ ไม่ใช่ อี พี สี่ สิ อี พี ห้า อ่ะ ผมบอกว่าโรงเรียนมันอยู่ใน นั่นน่ะตรงขอบสีแดง ตรงนี้มันจะสู้ได้ไหมเนี่ย ตรงนั้นมีแค่คนเดียวที่ มีไม่มีคนมาเลย แต่ผมจะมา เปลี่ยนตามฤดูกาลก่อน อืม แต่ผมไม่ได้มาครับมาทำอะไร เอ๊ะ เอ๊ะแต่จะมา ขับกระบะซิ่งกันครับ จะขับกระบะซิ่งต่อเลย เอาความเร็วห้าสิบห้าเลย มีใครใส่เกม เอ็มพาร์ทบ้างขอแอดหน่อย เหงา เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวนี้ใส่เกมพาร์ทแน่นอนเลยทำไมรถแรงแปลกๆ อยากให้ผมเปิดเผยตัวจริงไหมแบบไม่ใช่เสื้อยับละ นี่ครับเสื้อแต่ก่อนมันจะเป็นแบบนั้น เดี๋ยวนี้ผมแล้วผมก็จะเปลี่ยนครับ นี่ครับตัวจริงผม มันจะเป็นแบบนี้ครับ เปลี่ยนใหม่เลย เปลี่ยนตัวแบบนี้แหละ สายกระบะซิ่งดี บ้านสายกระบะซิ่งตรงไหนน่ะ มาทำอะไรก็ไร้ประโยชน์เลย เฮ้ เฮ้ รอบนี้ขอ จบเพียงเท่านี้ ลาไปก่อน บ๊ายบาย เฮ้ย ลาก่อนละนะครับ